ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แหลมโพนะครับ Kruanayok นี่
Udah ada kuah tak? มันมีน้ำเนี่ยนะ
แม่น้ำ
โหยังสดอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่นี่ก็โอ้โหร่มรื่นนะครับ
วันเขาบอกว่าวันหลวง
สวัสดีครับที่นี่มี ดูดซ่วมไหมครับ
อ๋อป้าเอาน้ำไม่มา
นี่ครับจะมีซุ้มซ้ายขวาเลยนะครับจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับยินดีต้อนรับนะสำหรับหาดแหลมโพนะครับที่นี่ อย่าลืมครับมาให้ได้ นี่ ฮะ ก็ทางเดินครับมั่นคงนะครับใช้ ก็บรรยากาศที่นี่ครับร่มรื่นมากนะครับสวยงามจริงนะ ตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับเห็นว่าลักษณะ จะมีน้ำเป็นสี นะฮะเป็นสีชานะเพราะดินจากข้างบนฝั่งเนี้ยน้ำจากบนฝั่งลงมาในทะเลนะ บางวันก็ใสบางวันก็มีสีชาแบบนี้นะ ก็เดินไปได้ทั่วนะครับที่นี่มีหลายร้าน นี่มี ทุกที่จะมีซุ้มแบบนี้นะ จะนั่งบนฝั่ง ซุ้มแบบใหญ่ก็ได้นะครับจัดงานอีเวนต์ต่างๆได้หมดเลยนะโอ้แสงจ้ามาก นี่ บรรยากาศที่นี่ครับชิวๆรับลมโกรกสบาย นี่ดูบรรยากาศนะครับไม่รู้เป็นเกาะยอหรือเปล่านะนี่ใช่นะเกาะยอบริเวณนี้นะ ก็อยู่ห่างจาก หาดใหญ่ประมาณสัก 15 ถึง 20 กิโลนะมาถึงนี่ ที่ หาดแหลมโพนะฮะ คูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชาวมาเลเซียก็มากินบริเวณนี้นะครับ รถบิ๊กไบค์ก็มาเยอะ ก็ที่นี่จะมีหลายเจ้าแล้วแต่ใครจะชอบสไตล์ไหนนะครับรสชาติแบบไหนร้านไหนนะฮะ แล้วแต่มีหมดเลยนะครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มที่นี่ก็จะเน้นเกี่ยวพวกอาหารทะเล ซีฟู้ดต่างๆ ข้าวผัดข้าวยำมีหมดนะครับยำนู่นยำนี่ ไอ้กระทะไฟบ้างอะไรบ้างมีครบนะฮะแล้วก็ ปลา อะไรเนี่ยผมเรียกไม่ถูกเรากินอย่างเดียวนะ นี่นะครับอย่าลืมครับกด subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ น้องเน็ตเรียกแล้วนะครับว่าให้มากินแล้ว
ดีทางดี
อ้าว
ดีนี่ไอ้อ้อยเก่งไม่มีอ่ะ
โอเคไม่มีตัดออกไปเลยลูก
ต้มยำนี่เอารวมไหมอ่ะ
เอาลูก เอาน้ำใช้เอาน้ำก้อนน้ำใช้
นางเอกเกาหลีนะฮะ
บังเถอะท้ายมาที่บังไม่เอาเครื่องบังไม่เอาไอ้น้อง
ซึ่ง
เนี่ยรับเดี๋ยวไม่รู้เรื่องรับอยู่แล้วก็ยังไม่เย็นนู่นเลย ลำลี
อ้าว เอาเลยเอาเลยเอาสู้เอา
ยกยก
ว้าวมาแล้ว
ยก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 
เออมันอยู่ที่ว่าเราเอาแบบผือ
ยกน้ำยกน้ำ
คือยับเป็น
อันนี้ก็ใกล้นี่
บางอยู่นั่นว่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครสนใจไอ้ได้เหรอ
งามเลยนอนแล้วโชนนะโชนยังกบลงมา
โอเค
โชนสี่ชุด โชนไม่จอนไม่จอน
สู้ๆจับเลย
เอากุ้ง กุ้งกุ้ง
เอา เร็วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวเอินมากกองเลย
มันเหนื่อยแล้วเหนื่อย
มันเหนื่อยแล้วมากินได้ที
มันกินข้าวเยอะ
เอากินข้าว
มันจะได้เอ็มไว
ได้เอ็มไว เอ็มอยากตัวนี้
ก็ ต้มยำกุ้งปลากระป๋องนะครับไม่ใช่นะกุ้ง
ตอนนี้ เลยนะครับเดี๋ยวตอนกางเกงครับ
อยากแก้
โรนพวกมันโรน
ข้าวกับข้าวผมอยากแก้กินนะ
ดูดิอร่อยไหมคะ
อร่อย
มาอีกไหม
ข้าวอยาก
มาอีกไหม
มึงต้องลงมากูเลยว่า
ได้ลงแล้วเดี๋ยวลงไปนะคะ
ปลามา
เอาจ้ำมาที่ลูก
มึกมึกมึก
ก็มันหนังกลางนี้วะไปเร็ว
มาหนังแต่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เกมหนังบ้านหนัง
นี่อะไรจ๊ะไอ้นี่อะไรนะมึก
อ๋อยำเลยนะ
ยำอะไรนะยำถั่วพูนะครับนะตำยำถั่วพู
ตั้งดาวออกเลยตั้งดาวออกเลย
ไว้ไว้เขา
เอาปลากัน
ยากยังไม่รู้ไม่อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใช้ลูกนี่จะบอก
แซ่รู้มา
เนี่ยนุกมาบอกกันมาทั้งมาเงียบๆบอกแล้วก็หนัก
ยังไงปีแบบนี้
เยอะต้องไปอยู่ทุกมันได้เลยเนี่ย
มาไปอยู่
ป้าออกข้าวลงมา
ฮะ
นี่อะไรนะ
เอาข้าวบอกมาโต๊ะกันนะลูกตัวเดียว
อืมซอยมาเลย
อะไรนี่
นี่
ตั้มอะไร
อร่อย
ยำตัวผู้ก็ต้อง
เอาเลยเอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ตาก็ต้องยังสูตรนี่
เพื่อไปตั้งเลยอ๋อได้
คนเดียวก็ต้องไม่สูตร
มันจะเป็นกำลังตรงนั้นเป็นลม
อีเบิ้ลน่ะตายอ่ะ
ไปดักกินใต้รูปอยู่อ่ะ
เรามาต้มนะ เรามาใส่